สวัสดีวัยรุ่นเรียนสถาปัตย์งานหนักนอนน้อย จริงหรือไม่ไปดูกัน จริงว่ะ จริงด้วย <laughs> รายละเอียดคณะสถาปัตย์ศรีปทุมกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ คืออย่างนี้ผมเล่าอย่างนี้ก่อนละกันนะครับ ตอนเราเรียนมัธยมม สี่ ม ห้า ม หก เนี้ยในคาบเรียนเนี้ยเราก็นั่งฟังเลคเชอร์ของอาจารย์ไปใช่ไหมตอนเลคเชอร์เนี่ยเราก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง นอนบ้างถูกปะแล้วก็จบไปเป็นคาบๆไป แล้วก็ไม่ได้มีงานที่ต้องรับผิดชอบมากมายนักใช่ปะอาจจะมีการบ้านบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ทำลงสมุดถูกปะทำเป็นรายงาน แก้โจทย์เลขอะไรแบบเนี้ยเผลอๆก็ลอกเพื่อนตอนเช้าด้วย ใช่ไหมทำกันใช่ไหม พอเลิกเรียนปุ๊บเราก็กลับบ้านเนาะแล้วก็ไปทำกิจกรรมที่เราอยากทำนั่นแหละ เตะบอลจีบสาวเล่นเกมอะไรก็ว่าไปเนาะเราไม่ได้มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบ แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรที่ต้องพะวักพะวงนะเราสบายนะเราฟรี พอตอนจะสอบเนี่ยก็ค่อยมานั่งติวกันอีกที มานั่งอ่านหนังสือกันอีกที วัดกันหน้างาน วัดกันก่อนสอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่พอการเรียนการสอนในคณะสถาปัตย์นะครับมันไม่เหมือนเดิมเนาะไม่เหมือนเดิมเลยนะครับในห้องเรียนเนี่ยเลคเชอร์ก็มีไม่ได้เยอะหรอกนะวันหนึ่งอย่างน้อยก็มีเลคเชอร์แค่สองวิชาแล้วในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราก็ไม่ได้เรียนเต็มห้าวันด้วยซ้ำฟังดูชิวๆใช่ปะแต่ความหฤหรรษ์ของการเรียนคณะสถาปัตย์ก็คือว่ามีงานที่ต้องส่งทุกอาทิตย์และอาทิตย์หนึ่งก็มีหลายวิชาด้วยซึ่งงานที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้ทำในคาบไงอาจารย์เขาเลคเชอร์เสร็จปุ๊บอาจารย์เขาก็สั่งงานให้ทำอันนู้นนี้ส่งใช่ไหมแล้วสิ่งที่อาจารย์เลคเชอร์เนี่ยเขาสอนแค่หลักการสอนแค่ทฤษฎีเนาะหรือยกตัวอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วซึ่งเราในฐานะนักเรียนเนี่ยต้อง apply ต้องจับจุดเอาไปใช้เองเอาไปปรับใช้เอาเองฉะนั้นมันเลยไม่มีการเลือกคำตอบที่ถูกต้องไม่เหมือนสมัยเรียนตอนม.ปลายแล้วงานที่ต้องส่งเนี่ยก็ไม่ใช่รายงานแล้วด้วยไม่ต้องเย็บเล่มไม่ต้องเข้าสันกระดูกงูเนาะแต่เป็นการสร้างการออกแบบอะไรบางอย่างเราเรียนออกแบบใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเอาแบบออกมาเนาะเอาแบบออกมาคนอื่นเขียนนะครับถ้าแบบมันอยู่ในหัวเราอย่างเดียวเนี่ยใครจะรู้เรื่องกับเราอาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องเนาะเพราะฉะนั้นต้องเอาแบบออกมาให้ได้ต้องมี Product ออกมาให้อาจารย์ตรวจทีเด็ดก็คือว่างานที่อาจารย์สั่งเนี่ยเราไม่เคยทำเลยไม่เคยทำเลยสักครั้งเดียวไม่เคยทำมาก่อนแบบนี้ทุกอย่างใหม่ใหม่ไปหมด everything new ผังคืออะไรวะรูปตัดคืออะไรวะ dimension คืออะไรวะโมเดลก็ตัดไม่เป็นเขียนมือก็ไม่ค่อยคล่องโอ้โหงงไปหมดตอนเลคเชอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยตั้งใจฟังติดนิสัยเดิมเนาะยังนอนในคาบอยู่ตื่นขึ้นมาอาจารย์สั่งงานแล้วก็เลยถามเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่ากูก็ไม่รู้กูนอนเหมือนกัน <laughs> สุดท้ายก็ดิ้นรนกันไปนะครับ สิ่งที่ยากสำหรับเด็กปีหนึ่งที่สุดเนี่ยก็คือการจัดการใจตัวเอง ตอนเราเรียนม.ปลายเนี่ยเลิกเรียนแล้วก็จบกันถูกปะค่อยว่ากันอีกทีวันพรุ่งนี้ แต่เข้าคณะสถาปัตย์มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ งานมันติดตัวไปตลอด แล้วหนำซ้ำเนี่ยงานมันต่อเนื่องด้วย ถ้าอาทิตย์หนึ่งขาดไปอาทิตย์นี้ขาดไปเนี่ยอาทิตย์หน้ามันก็ต้องใช้งานของอาทิตย์นี้ทำงานต่อแบบเนี้ยแสดงว่างานเราก็พอกแล้ว งานเราก็เพิ่มขึ้นทันที โอ้โห ปวดกระบาลเลย แต่อย่าตกใจไปนะครับเป็นแบบนี้ทุกคนผมบอกเลยว่าทุกคนที่เข้ามาเป็นปีหนึ่งคณะสถาปัตย์เจอพวกนี้ทั้งหมดเด็กปีหนึ่งเนี่ยก็มีพฤติกรรมแบบนี้ติดตัวมาตั้งแต่มัธยมนั่นแหละเขาขึ้นมาก็ต้องปรับตัวเนาะใครปรับตัวได้เร็วก็ถือว่าโชคดีนะครับผมเข้าใจนะครับอาจารย์ทุกคนเข้าใจนั่นแหละอาจารย์ก็เป็นเด็กมาก่อนนะเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยสิ่งเร้าสิ่งบันเทิงมันเข้าถึงง่าย YouTube Facebook ซีรีส์ Twitter Netflix มันมีอะไรมากมายให้เราเสียเวลาไปกับมันเยอะเนาะมันดึงดูดเราเข้าไปทำเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่งานที่อาจารย์เขาสั่งกันนะครับพฤติกรรมแบบนี้มันติดมานานแล้วอ่ะจะแก้แบบทันควันมันก็ยากหน่อยฉะนั้นงานของเด็กปีหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เลยจะไม่ได้เป็นงานที่ซับซ้อนมากไม่ได้เป็นงานที่ยากมากเกินไปเนาะส่วนใหญ่จะเป็นการฝึกฝีมือฝึกมือเราซะมากกว่าไอการฝึกฝีมือนี่แหละถ้าใครมือดีหน่อยถ้าใครมี skill หน่อยเนี่ยก็จะง่ายก็จะสบายไป แต่ถ้าใครไม่ค่อยมีฝีมือนะครับจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่ดีให้เราฝึกฝนให้ตัวเองเก่งขึ้นมาการฝึกฝนหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับแรกๆมันตะกุกตะกักเสมอแหละไม่ต้องกังวลไปเนาะแต่ขอให้เราทำ ถ้าเรา ไม่เป็นเรายังอ่อนอยู่เนี่ยเราทำทำเข้าไปทำตามที่อาจารย์เขาบอกนั่นแหละงานของคณะสถาปัตย์นะครับมันเลยใช้เวลาเนาะการฝึกฝีมือนะครับเราต้องบังคับตัวเองให้ได้ให้นั่งจุ่มจมไปกับงานของเราเราอยากเป็นนักออกแบบใช่ไหมล่ะนักออกแบบที่ดีเนี่ยต้องไม่ช่วยเนาะต้องเอาจริงนะครับผมมีเทคนิคช่วยเหลือสำหรับคนที่อยากเรียนคณะสถาปัตย์อยากเป็นนักออกแบบแต่ว่ากลัวกลัวว่าจัดการตัวเองไม่ได้จัดเวลาตัวเองไม่เป็นเอาจริงนะเรียนคณะไหนๆก็ทำได้นะครับ ทำแล้วมันจัดการชีวิตตัวเองได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นเนาะอย่างแรกเลยที่ผมอยากให้ทำก็คือเขียนตารางของตัวเองเขียนไปเลยวันไหนเราจะทำอะไรวันไหนเราจะส่งอะไรบ้างวางแผนล่วงหน้าสักหนึ่งอาทิตย์ก็ได้อย่างน้อยๆแต่ถ้าเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยวางไปเลยนะหนึ่งเทอมเพราะว่าในการเรียนการสอนเนี่ยเขาก็จะมีคอร์ส syllabus มาให้ถูกป่ะเรารู้แล้วว่าอาจารย์จะสอนอะไรบ้างอาจารย์จะสั่งงานตอนไหนเรารู้หมดแล้วนะครับการวางแผนในการจัดการชีวิตการวางแผนการทำงานของเราเนี่ยเราสามารถจัดการให้เสร็จได้ก่อนเนาะเราสามารถทำได้ก่อนเราทำได้เลยถึงเวลาแล้วเราก็แค่ทำตามแผนที่เราวางไว้เท่านั้นเองมันจะได้ง่ายเนาะตอนนั้นเนี่ยผมวางไว้เลยด้วยซ้ำตอนผมเรียนนะผมวางไว้เลยด้วยซ้ำว่าผมจะไปเที่ยววันไหนวันไหนผมจะพักวันไหนผมจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรแบบนี้ วางไว้เลยนะครับวางไว้เลยแล้วเราก็ค่อยพยายามพยายามนะทำตามแผนที่เราวางไว้นะครับอย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้ตัวว่าตอนนี้เราควรจะทำอะไรตอนนี้เราอยู่จุดไหนเราสมควรที่จะทำเรื่องอะไรก่อนอันไหนสำคัญกว่าอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนว่าแผนพวกนี้มันก็ปรับได้ตลอดแหละแต่อย่าปรับเยอะนะปรับเยอะแสดงว่าเราเริ่มหละหลวมเกินไปละอันที่สอง แยกแยกการคิดกับการทำงานออกจากกัน สมุดสเก็ตเนี่ยพกติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยเนาะ ตอนเราเดินทางตอนเราเห็นอะไรเจ๋งๆเนี่ยเราก็หยุด แล้วก็จดบันทึกไว้ในสมุดสเก็ตของเรา จดลงไปเลย ผมไม่เชียร์ให้ถ่ายรูปในมือถือนะครับ คือเราเคยเปิดดูรูปเก่าๆเราครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ นานเลยใช่ไหม เราไม่ค่อยดูรูปเก่าๆในมือถือเรานะครับ เพราะฉะนั้นคิดอะไรได้จดลงไปในสมุดสเก็ตเนาะ จดลงไปเขียนลงไปนะครับ เขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้ เขียนเป็นภาพก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองคิดตอนนั้นน่ะมันคืออะไร หรือประสบการณ์ที่เราเจอมาเนี่ยแล้วเราอยากจะเอามาใช้ในงานออกแบบของเราเนี่ยมันคืออะไร เขียนลงไปจดลงไปวาดลงไปนะครับ ถึงเวลาเนี่ยยังไม่ต้องขึ้นบนโต๊ะหรือว่าตั้งใจทำงานที่เราจะส่งจริงจังมากนักเนาะ ก่อนหน้านั้นนะให้เราไปสเก็ตงานของเรา หรือว่าร่างงานของเราเนี่ยในสมุดสเก็ตคร่าวๆง่ายๆมั่วๆดูก่อนเนาะ เสร็จแล้วพอเราคิดเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่าเราจะทำแบบนี้เราค่อยไปนั่งทำงานของเราบนโต๊ะของเราบนที่ทำงานของเราจริงๆอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ไม่ต้องคิดถึงงานมันแล้วไม่ต้องไปนั่งทำไปแก้ไปนะครับมันเสียเวลาเนาะคิดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำทีเดียว ข้อต่อมา พิจารณาอดีตโอ้โหอยากโรแมนติก ยิ่งพูดยิ่งเหมือนไลฟ์โค้ช <laughs> ถ้าเกิดว่าคราวที่แล้วหรือคราวก่อนหน้านี้เราทำงานไม่ทันเรา suffer กับงานเราไม่ได้นอนงานก็ไม่ค่อยดีด้วยอย่างเงี้ยเราต้องคิดดูแล้วแหละว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร เราทำงานช้าหรือเปล่าเราอู้หรือเปล่าทำงานก่อนส่งใช่ไหมหรือว่าเราวางแผนการทำงานมาดีแล้วหรือยังพอเราลองพิจารณาดูพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้ไขไปนะครับทดลองวิธีการใหม่ๆดูไหมลองทำงานทุกวันไหมทำทีละนิดทีละหน่อยอะไรแบบนี้หรือลองเร่งงานแต่แรกเลยเร่งให้เสร็จตั้งแต่แรกเลยให้เสร็จก่อนส่งด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ เปลี่ยนวิธีการดูนะพิจารณาอดีตแล้วก็ทดลองนะครับ จริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นปัญหาในเชิงพฤติกรรมนะ การปรับพฤติกรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดได้ข้ามวันนะครับแล้วก็ไม่ได้มีใครเก่งมาแต่เกิดหรอกครับ สถาปนิกนักแบบเก่งๆพวกนี้เขาผ่านจุดพวกนี้มาหมดแล้วผ่านมาทั้งนั้นผ่านมาด้วยกันทั้งหมดนะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับคือไม่ได้เรียนคณะสถาปัตย์ก็สามารถไปลองใช้ดูได้เนาะพอเราเรียนคณะออกแบบแล้วเนี่ยแบบของเราจินตนาการของเราเวลามันออกมาสู่ความจริงหรือมันออกมาใกล้เคียงกับความจริงเนี่ยมันฟินนะ มันฟินมากเลยนะครับ แล้วพอลองย้อนมองกลับมาดูตัวเองเนี่ยเราจะรู้สึกประหลาดใจเลยแหละว่าเฮ้ย นี่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนี่ฝีมือกูล้วนๆนะพวกเราไม่รู้หรอกนะครับว่าศักยภาพของตัวพวกเราเองเนี่ยมันมีแค่ไหนสำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าใจมันมานะครับใจมันมีนะเดี๋ยวมันก็ทำได้ไม่ต้องกลัวอะไรกลับไปสู่คำถามเริ่มต้น สถาปัตย์งานเยอะนอนน้อยจริงไหมพอฟังดูแล้วพวกเราคิดว่ายังไงกันบ้างสำหรับผมอะงานก็เยอะจริงแหละงานก็เยอะจริงอย่างที่เขาว่านั่นแหละครับสถาปนิกเป็นวิชาช่างเนาะเราเน้นทำมากกว่านะครับเราเป็นนักออกแบบเนาะเราก็ต้องออกแบบออกมาด้วยนะเพราะฉะนั้นการสอบของคณะสถาปัตย์เนี่ยก็เลยไม่เหมือนคณะอื่นๆก็มีสอบเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ท่องหนังสือไม่ได้ต้องอ่านหนังสือเยอะมากสำหรับผมแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วเนี่ยโหถูกใจเลยถูกจริตสุดๆเน้นทำงานส่งมากกว่า จบแล้วจบแล้วรุ่นพี่ที่ผ่านมาดูเวิลด์นี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยละกันเล่าให้น้องๆฟังหน่อยว่าตอนเรียนเนี่ยมันหนักขนาดไหน อดนอนกันมากไหมแบ่งปันประสบการณ์ให้วัยรุ่นกันหน่อยใครอยากสัมผัสรสชาติ คณะสถาปัตย์มาสมัครที่นี่เลยคณะสถาปัตย์ศรีปทุมกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแค่นี้แหละสวัสดี ไอ้นนท์ เล่นแต่มือถือ